เอาเอาผีอีกตัวมาแล้ว
There's someone looking lucky.
ไปไหนมา
Unlucky.
ไปที่ชอบที่ชอบมา
Have another go?
วาย
อุ๊ย
2 ล้านเดี๋ยวโดนผีกินอย่าร้องนะ
เด็กกินทั้งตัวเลย
อย่าวิ่งอะไรกันนะ
กินทั้งตัว
หมายถึงกินไพ่ เหรอ
You'll do better next time.
หมายถึง
Ah, look who's back. Couldn't stay away, huh?
ว่าแต่มันเล่นยังไงน่ะพี่ชาย
กดอ กดออินนะพี่กดออินอะ
เอายิงพ่อมึงอะ
ไปทำไมต้องด่าพ่อด้วย
ฮะ ใครเป็นพูดวะ
เขาด่าพ่อมึงอะ
ใครพูดอะ หมาตัวไหนมันพูดวะ
กด E ดิกด F ทำไมวะ
ไม่เคยเล่นน่ะ
ไพ่มีเลขอะไรบ้างมึง
Ready to play?
ให้มีเลขอะไรบ้าง กด X
ตรงไหนซ้ายมือเหรอดูไพ่
กด X ไม่ใช่ต้องกด X กด X ดูไพ่
อ๋อมี9กับ10ฮะ
9กับ10สวยอยู่ถ้าออกเปิดมา9กับ10ก็ได้แดกแล้ว ไพ่สวยอยู่9กับ10อะ ไม่มี โดนแดก
Everything all right?
ใครแดก
Ready to play?
น่าไปดูว่าเฮียถ้าหกมา
คือเหลือตังค์เท่าไหร่วะเนี่ย
บอกแล้ว
อ๋อดี
Everything all right?
สาม มาแล้วไฮโล สูงตา
หนูน่าจะไปทางไฮโลดีกว่า
ไฮโลออกสูงครับ
เอาดีพี่ชาย หนูใส่ล้านหนึ่งเลยนะ
โอ้ย2 ล้านมาครับล้านหนึ่งไม่พอหรอก
ประเด็นมี2 ล้านนะดิ
เชื่อเดี๋ยวออกสูง
Your luck will turn around. Unlucky.
เฮีย straight flush เลยนี่หว่า
You'll do better next. You had a good run there.
straight flush เลยนี่หว่า
You want to go again?
พี่พีออกจากโต๊ะยังไงเออออกได้ละ
Come see us again soon.
ดีสิ
เฮียฮะ
Your luck will turn around. Ah, look who's back.
straight flush เลยนี่หว่า
Couldn't stay away, huh?
โหเฮียโคตรเสียดายมีคนน้อย
คนน้อย